ไหนล่ะแก้วมา เออ thank you ต้มยำ ต้มยำ ต้มยำค่ะ น้ำใส่กัน ต้มยำไก่สักหน่อยนึงพี่น้องจ๋า เช้ามาก็แบบนี้ละค่ะ อยู่ในครัว ก็ที่ออกไปข้างนอกอะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อย
อะไรอะ
จะได้ออกไปข้างนอก นี่ต้มยำน่องไก่ค่ะ สดน้ำมันฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวหุงสุกแล้ว กับข้าวก็เฮ็ด ได้ตุ๋นน่องไก่ให้มันเปื่อย เอายกไปเก็บให้ยายดูสิ เอาไหวไหม เออ ไหวสิ <laughs> ใส่หลานหน่อย ใส่หลานหน่อย เออ ฝาปิดด้วยลูก ฝาปิดด้วยครับ ครับผม ฝาปิดด้วยครับผม ปิดฝาไปด้วย เอาไป อันนั้นเลย เดี๋ยวยายล้างไก่ก่อน ล้างไก่ครับพี่น้อง ตั้งน้ำแล้วตั้งหม้อไว้แล้ว น่องไก่ค่ะนี่ น่องไก่ เฟรมไปนู่นเลย เดี๋ยวล้างน่องไก่ก่อน ล้างทำความสะอาดให้เรียบสบู่ก่อน จะเอาไปต้มจ้า ล้างให้สะอาดแล้วก็ทำกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ได้หยังกินพี่น้อง ได้หยังกินจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ดีแน่อยู่ ไม่หนาวปานใด เข้ากับน้ำคือเก่าหั่นละ มีหยังกับเช้ามาก็เข้าครัว ชีวิตคนเราก็มีเท่านี้ก็แล้วนะ มันอยู่หลายเวลา นี่ก็น่องไก่ ล้างน่องไก่ไว้ก่อน แล้วก็สิไปไอ้ เก็บที่นอนมัน เก็บที่นอนอยู่ <laughs> ต้มน้ำไว้ก่อนค่ะ รอสักน้ำเดือดก็เอาไก่ใส่เนาะ เดี๋ยวล้างมือก่อน ไปเก็บที่นอนก่อนใช่ไหมน้อง ตั้งหม้อไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเก็บที่นอนก่อน เก็บที่นอนหมอนมุ้งก่อน <laughs> มืดมืด <laughs> เอาแล้วใครล็อกอะ ใครล็อก